โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน EP ที่ 4 กันนั่นเองนะครับ เย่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  ก็ วันนี้ เราจะมาตามหา Diamond กันนั่นเองนะครับ นรกก็ยังไม่ได้ไป ฟาร์มก็ยังไม่ได้ทำจะไปหา Diamond น่าจะไปหาเพชรละหวังสูงไปหรือเปล่าผม กราฟิกมัน เงาหายเหรอ ใช่ไหมใช่เงาหายไอ้ตรงนี้มีเงานะแต่ไม่ตรงนั้น อะไรก็ ว่าเจอเฮ เอาเป็นว่า I don't care ดีกว่านะเพราะ shader bug เหรอ เอาช่างมันเถอะทุกคน shader bug อีกเจริญพร โอเค เราไปลงเหมืองกันเหมือนเดิมนะฮะ สำหรับ part นี้ไปทางไหนดีวะ ทางนี้ละกัน จกร้องฮะ โอเค ทางนี้มีอะไรไหม ไม่ได้เล่นน้ำจำไม่ได้เราผมถึงไหนแล้วนะฮะ แล้วผมเล่นนอกรอบมารู้สึกว่าผมจะเจอเหมืองตรงทางนั้น โอเค ไปเหมืองกัน ผมได้ลง mod เป็น Dynamic Light มาแล้วนะครับทำให้ถือทอดแล้วมันสว่าง ในที่มืดนะ โอเคทางอาจจะงงงวยกระจุยรวย เสียงซอมบี้ทุกคน อุ้ย มาได้ไงเนี่ย อย่า มาได้ไง ไม่ โอ้โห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 และกูใกล้ตายอย่าชิบหายแล้ว เอ้ยเดี๋ยวมันดับกูนี่หว่ามึงเอามาจากไหน โอ้ยผมจำได้ผมตายก่อนนี้ผมตายทำไมมันแหลกวะ ก่อนนี้ที่ผมจะมาอัดคลิปผมตายไว้แล้วแปลว่าซอมบี้มันน่าจะขโมยดาบผมไปแน่ผมต้องรีบไปเอาครับก่อนที่ของจะหายแล้วเขาไม่ขโมยดาบผมนะ โอเคเร็ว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  ช่วงนี้คอมกระตุกนะไม่รู้ทำไม มันเริ่มช้าลงคนไม่เข้าใจ อุ้ย ซอมบี้ อย่า อุ้ยอย่าไม่มีดาบอ่ะ โกงอ่ะแล้วมึงมาหลายตัวดูดิมันลุมอ่ะทุกคน อะไรอ่ะ เล่มลุมอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับ ไม่ชอบเลยพวกลุม ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ไปกันไปกัน อุ้ยซอมบี้ ผมว่าผมต้องค่อยตีทีละตัวเพราะซอมบี้มันบุกมาเพียบเลยคน แล้ว damage ทีละหนึ่งเนี่ยนะ อุ้ยมาจากไหนอะเอ้า มาจากไหน มาแล้วคุณหนีละ เอ้ย แบล็ค เนี่ยเชือกนี้คอผมแหลกบ่อยมากเลยอะ ตอนทุกคนสังเกตกับ part หลาย part ที่แล้วเนี่ยผมเล่นมันก็ไม่ได้แหลก แต่ช่วงนี้มันแหลกบ่อยมากแหลกไม่พอค้าง มันเริ่ม ถึงอัปเดตเขา เห็นไหมทุกคนไม่ต้องสนใจไอ้สูงๆนี่คืออะไรนะคือจุดที่ผมตายนะโอเคฝนตกอีกเจริญพร อุ้ย เอาดาบกู ไม่ตอบดาบผมอีกโอ้ยเจริญพร สครับ เกมบั๊กเหรอก็หลอดเลือดเมื่อกี้หลอดเลือดมันก็เหลือหนึ่งนะแต่มันยังเต็มอ่ะเกมแม่งบั๊กเหรอ บั๊กไม่พอเนี่ยที่มันขึ้นว่าข้อผิดพลาดคือเกมบั๊กเหรอ มันเกินมา5 นาทีของหายหมดแล้วมั้งเนี่ยโอ้ย เร็วๆอย่าของไม่หายนะ โอเคก็ เหมือนจะหายอยู่บ้างแล้วไม่แน่ใจพวกนั้นขโมยไปหรืออะไรนะ ผมจะได้ผมเก็บใส่หีบไปบ้างนะแต่มันยังมีเยอะกว่านี้ไม่ใช่หรอวะ โอเค หมอกโคตรอะไรเนี่ยแสงมาจากไหนเนี่ยเกมบั๊กอะทุกคน shader bug อะดูดิ แสงมาจากไหนก่อนมันอยู่ในถ้ำเห็นไหมไอ้แสงเนี่ยมันคือแสงแดดนะแต่มันอยู่ในถ้ำไง โอ้ย shader bug อีกโอ้ย โอ้ยตกอะไรเนี่ย อย่ามายุ่งกับกู ลมเสีย ลมเสียอยู่อย่ามายุ่ง shader มัน bug อะ โอ้ยดูดิทุกคนนั่นรำคาญชิบเป๋งเลย shader bug มองอะไรไม่ค่อยเห็นเนี่ย โอเคโอเค โอ้แมงมุมมาอีกโอ้ยจะตายไม่เอาไม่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  เอ้ยแมงมุมปีนได้ด้วยว่ะอย่าไม่กลับทางไหนทางไหนกลับกูกลับแล้วกลับแล้วขอโทษขอโทษ ขอไปแก้ไข shader bug ก่อนนะ โอเคทุกคนผมรู้แล้วทำไม shader bug แล้วทำไมถึงกระตุก lag มาก เอ้ยแต่มันก็ยัง lag อยู่ดีวะ อะไรวะ แต่ที่ shader bug เมื่อกี้คือผมใส่ shader ผิดนะฮะ ผมต้องใส่ shader อันนี้มันเป็น shader ของ Minecraft เวอร์ชันใหม่อ่ะ อันนี้ผม เลยเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันเก่านะฮะ เป็นเวอร์ชันที่ผมเล่นปัจจุบันไอ shader ผมเล่นแต่ก่อนนี้มันเป็นจุด21ซึ่งอันนี้ผมเล่นจุด20อยู่ มันก็เลย bug นะ shader โอเคพอเปลี่ยน shader แล้วหาย lag ขึ้นเยอะเลย แต่ก็ยังกระตุกอยู่ช่วงแรกๆนะ โอเคไปเอาอาวุธเรา ตายไหนวะ สไปเดอร์แมนมาอีกโอ้ย สไปเดอร์แมน สไปเดอร์ มึงอย่า กูต่อยกับแมงมุม โอ้ยเสียง creeper ระเบิดตรงไหนวะ โอ้ยเจ็บอย่าตายโอ้ย โอ้ยเริ่มหัวร้อนแล้ว ไอ้แท่งแสงนั่นมันจะหายไปวะทุกคนมันขึ้นมาอยู่นั่นแหละ แล้วอะไรเกิดข้อผิดพลาด Open GL นี่คืออะไรทุกคน เข้าใจไหม mod bug เหรอ mod ปัญหาว่างั้น monster โคตรเยอะเลยทำไมมันดุจังวะ แล้วนะผมปรับโหมดอะไรเนี่ย โหมดง่าย ถามจริงนี่ง่าย ง่ายเพราะ <laughs> มันไม่ใช่มันไม่ง่ายเลยอ่ะโอ้ยสไป ต่อยกับแม่มึงกล้ากูกล้าตีมึงอะว่าไง ได้โปรดว่าคลิปขอให้ creeper ไม่เข้ามาในนี้ โอเค โอ้ย skeleton อย่าไปแล้วกูเก็บของกู นี่ไง มาแล้วอาวุธผม มึงไม้หมดกูจะฆ่ามึงตายซะ หนีแล้วเร็วไอ้เหี้ยพังหมดเลยจะตายโอ้ย monster โคตรเยอะเลยทุกคน monster เยอะเกิน เอาดีๆทุกคน monster เยอะเกิน มันเยอะเกินน่ะ ผมจะใช้สูตรโกงดีวะทุกคน ไม่ได้ เราจะไม่โกงฮะ แต่ monster มันเยอะเกินไปอะผมจะทำไงผมจะ ไม่สู้ผมจะปล่อยของผมไปเลย ไม่ได้ของผมหาตั้งนานมันมีเหล็กมีอะไรด้วยไม่เอา เราต้องไปเก็บนะฮะ โอ้โชคดีนะผมเก็บ ของสำคัญไว้ในกล่อง ที่ผมเอามาด้วยมีแต่พวกอาวุธนะ เนี่ยมันเยอะเกินไม่โคตรเยอะเลยอะ แป๊บนะทุกคนผมขออนุญาตโกงนะแต่ผมขออนุญาตปรับเป็นปลอดภัย นะฮะโอเค ปลอดภัยแล้วก็ปรับ easy ง่ายเหมือนเดิมนะก็รีบวิ่งเอานะก่อนที่ monster มันจะเกิดนะ โอเค เริ่มเกิดกันแล้วเร็วๆๆๆผมจะหนีแล้วนะผมจะไม่อยู่แล้ว เนี่ยมันเกิดมากันโคตรไวเลยทุกคนตายไหมเนี่ย แล้วของผมก็หายไปเยอะด้วยโคตรแย่เลยอะ แล้วทางกลับอยู่ไหนวะ ทางกลับอยู่ไหนวะนู่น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  ได้ของคืนกูหนีอะ ขุดถ้ำนี่ มาแล้ว มากันได้เหรอ อุ๊ย กาด ตาย ร้อยมึงไม่รอดกันแน่ มา แบบได้ไหมผมฟาร์มซอมบี้ดีเลยนี่หว่าเนาะ damage นี่ก็บอกเลยครับ ผมว่าผมช่างมันดีกว่าไป ว่าเราไปนอนกันดีกว่านี้จะวางไหมวะเนี่ยเออเอามาของสำคัญ ไป โอ้ยตายโคตรเยอะเลยเห็นไหมจุตายของไอ้เอ็กกันกระบาลหลากสีเนี่ย ไม่ใช่ทางนี้ โอ้ยเนี่ยบางครั้งมันก็ตกกระตุกอะคืออะไรบางครั้งมันก็ค้างอะทุกคน แล้วพอค้างปุ๊บมันจะมีเกิดข้อผิดพลาด Open GL คืออะไรก่อน ตอนนี้ frame rate ตกนะฮะ frame rate ตกขึ้นตกขึ้นรัวๆนะฮะ ผมไม่แน่ใจทุกคนจะเห็นป่ะผมเห็นนะด้านซ้ายมือบนสุด นะ frame rate 50 40นะตกลงตกลงไปเรื่อยๆนะ โอเคนอนเลย โอเค เฮ้ยผมลืมไปผมลง mod ในนี้นี่หว่าไอ้ mod เนี่ยวาง สามารถวางของในโต๊ะ craft แบบนี้ได้นะ วางแบบเดี๋ยวนะ วางไม่ได้วะ วางไม่ได้วางได้แต่นะทุกคนแต่วางแบบนี้ได้ ในตัวอย่างเขาวางตรงนี้ก็ได้นะทำไมไม่ได้วะอ้าว อ้าว เดี๋ยว อ้าว หายเลย เกมบั๊กอ๋ออยู่นี่อ๋อแต่มันล่องหนทุกคนเนี่ยเอาวางแล้วแต่มันล่องหนเหรอ อ๋อ อ๋อ เกมมันบั๊กมองไม่เห็นว่ะ เอามาให้หมดเลยนะของที่ผมเผลอวางไว้เนี่ย บนวางไว้ในตัวคราฟเนี่ย โอ๊ย ไม่ใช่อันนี้ โอ๊ย ไม่เอา อะไรเนี่ย โอเค ไม่เอา ไม่เอา เนี่ย แล้วก็ ปึ๊บ ไม่เอา ไม่วางดิ <laughs> เริ่มเกิดอาการหัวร้อนนะ นี่ไง โอ้ย ไปวาง ใส่ทำไม โอเค ไม่มีแล้วเนาะ โอเค เนี่ย ไอเนี่ยมันพอมีขึ้นว่าวางตรงไหนได้มันจะเป็นขึ้นวางไว้แต่ไอโต๊ะคราฟมันน่าจะบั๊กนะเนี่ย ที่เราสามารถกดคราฟปกติแบบนี้ก็ได้ ขนมปังขนมปัง โอ้ย โอเค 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 ไป ก่อนหนึ่งขอคราฟของก่อน สติ๊กมาดิ ขอคราฟดาบเหล็กก่อน โอเค เราจะลองใช้มอดแบบล่องหนดูนะ มันจะมองไม่เห็นนะ วางเหล็กดาบ เอ้ย วางสติ๊กตรงนี้แล้ววางเหล็ก เหล็ก ได้จริงด้วย นี่ไง ฮะ ไอรอน ฮะ แป๊บ ทุกคน เอ้ย เมื่อกี้มันได้นี่แทนวะ What the hell ไปช่างมันเถอะทุกคน มีโล่เปล่าผมได้คราฟโล่ไหม โอ้ย เผลอวางอย่างแล้วเนี่ย ไอ้มอดนี้ผมว่าผมต้องเลิกใช้แล้วผมต้องเอาออกนะมันใช้ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลยนะฮะ ผมกาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ย นี่คราฟมาเลย ไม่แน่ใจเคยคราฟไปยังแต่คุ้นๆเหมือนอาจจะเคยคราฟไปแล้วนะ แต่เหมือนเกมมันบั๊กมั้ง จะเก็บของที่สำคัญไว้นะ จริงมันก็ไม่ค่อยสำคัญหรอกแต่หมายถึงเป็นเอาแค่พวกอาวุธอาหารอะไรไปพอละ เนี่ยนะ shader ไม่บั๊กแล้วนะ ไป ออกทะเลดีกว่าไหมทุกคน ไป ออกทะเลกันดีกว่า คุณต้องครับ โอ้ย เรือครับยังไงจำไม่ได้ เรือครับไงวะ อือฮึ เรือไม้เบิร์ชนี่ไงอ๋อ easy ไปมา กลับที่เดิม ฮะ ไม่ได้เล่นเลยครับนานไม่ค่อยชินเลยว่ะ โอเค อ่าฮะโอเค ไป บางทีมันก็สว่างไป shader นี้ เริ่มไม่ค่อยสวยแล้วดูดิทุกคนมันแปลกๆอ่ะ เนาะ มองไกลๆมันก็เป็นแบบเป็นจุดๆๆอ่ะแบบพิกเซลมันไม่ค่อยดีอะทุกคนนี่เห็นไหมมันจะเป็นจุดๆแบบนี้ โอเค ลงเรือกัน เราจะไปหาของ ไม่รู้ว่าจะไปหาของที่ไหนครับ หมู่บ้านที่เดิมไม่หมู่บ้านเราไปแล้ว แถวนี้มันไม่ค่อยมีอะไรหรือบ้านเลย ถ้าออกได้ตอนนี้มัน ได้เลยนะ เราเกิดตั้ง ปิด ปิดเพียงเท่านี้ part จะไม่ ต่อยอดอะไรเลย ปิดคลิปแค่นี้ก็ไม่ได้เลยมันจะไม่ต่อยอดอ่ะ แตกไหมเดี๋ยวไม่ยอมแตก กว่าจะแตก โอเค โอ้ยมะละกอเพียบเลย เนี่ยมีมะละกอตั้งหลายลูกอะแต่ไม่มีไอ้ปูม้า โอเค มะละกอเมื่อกี้ยังสีขาวอยู่นะยังไม่จำเป็น มันก็ยังบั๊กอยู่เห็นไหมน่ะ เนี่ย มันจะแหลกเพราะไอ้นี่นี่แหละบั๊กอันเนี้ยเนี่ยมันขยายอย่างมันจะแหลกเพราะแบบนี้แหละผมไม่ได้ถือท็อตนะหรือผมมีท็อตอยู่ในตัวเพราะมีท็อตอยู่ในตัว ไม่ท็อตมันก็ไม่น่าไกลขนาด เกมมันบั๊กอะทุกคนแย่มาก เอาไอ้บอกตายนี่ออกไม่ได้หรอวะ โอ้ยน่ารำคาญชิบหายเนี่ย แปมก็สวยดีนะ จะจบคลิปเลยไหมเหรอมันก็ไม่ต่อเยอะจะทำฟาร์มก็ไม่ได้อีกทุกคนมันไม่มี แกะไม่มีอะไรเลยมันก็ มีดินน้อยมากอะทุกคน ผมว่าผมเลือกสถานที่ผิดว่ะ จะขุดระวางดินนะในอันนั้นมีดินปะ นี่ก็มีนะได้อยู่ทุกคน เราว่าเรา ไอ้นี่เอาทำฟาร์มกันเลยดีกว่าสำหรับ part นี้ขอเปลี่ยนโจทย์นะ1 2 3 4 5 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 9โอเคฟาร์มแบบนี้แหละ ฟาร์มแบบทื่อๆแบบนี้แหละทุกคน โอเคโอ้โห ไม่พอด้วยทุกคน เจริญพรจริงๆ ไม่มีแล้วว้าว ว้าว เสือไม่ขุด เอาอีเตอร์ก่อนอีเตอร์ ที่ขุดดินที่ขุดดินมีไหมวะ โอเค โอเคเราใช้แค่ที่ขุดหินก็พอแล้ว ขอแคป นี่ก่อนอุ๊ยอะไรเนี่ยทำไมเป็น อ่าฮะ โอเคก็ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ก็ ใครไลค์เข้ามา ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ yeah.